สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอย่ตตังประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องสีดังฟั่งไทยเบิร์ตสุขุสุคนมือนี่จะพามาเบิ้งทหารไม่ทางฝั่งกัมพูชาว่าเวลาเขาเข้าสมัครไปเป็นทหารไม่ไมนี่เขาต้องฝึกกันแนวใดแน่เนาะอันนี้นี่เป็นข่าวกําลังเป็นไวรัสนะอยู่ในโลกออนไลน์หลังจากที่มีคลิปของทหารผู้นึ่งเราได้โพสต์ลงไปนะคลิปนี้เป็นคลิปของทหารทางฝั่งกัมพูชานะซึ่ง เขาใส่สุดเต็มยศเลยแหละนะเป้าหมายโบแมนว่าค่าซึกม้งใดนะโบได้ไปจมตีม้งใดเป้าหมายก็คือหญ่าสูงถอนญ่านะแต่พวกเขามีภารกิจไปคือถอนญ่านะประเทศอื่นเขาซ่อมลบนะจับปืนผ่าหน้าไม้มันบอกแต่ว่าประเทศกัมพูชาเขาซ่อมกันถอนญ่า สองมือที่ผ่านมาเนาะอยู่ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งของทางฝั่งกัมพูชานะตรงข้ามกับจังหวัดบันเตียนเนาะเมียนเจียนของกัมพูชานะพบขบวนการทหารจำนวนหนึ่งนะได้มีการใส่สุดเต็มยศเลยเนาะแต่ว่าเป้าหมายก็คือพงหญ้าที่เกื่อนอยู่ในสนามนะ วงย่าสูงเกือบเพียงเอวเนาะเอ้าเอาเอาเอ,าเอานะได้มีทหาราผู้หนึ่งเนาะได้ท่ายิปดีโดแล้วก็ได้ดดโพสต์ลงไปได้มีเสียงห่าจากคอมเมนต์นะซึ่งมาจากทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งคอมเมนเองเองนาะเป็นการทนย่าที่เงือเตกเงื่อไหลใครย่ยอยนะการสู้ครั้งนี้บริสู้กับหยัางได้สู้กับแดดฮอน สู้กับแดดฮ่อนนะจ๊ะสู้กับอเสียงแดดนะบ่ได้สู้กับศัตรูบ่ได้สู้กับปืนผ่าหน้าไม้นะฟังเสียงสั้ๆก็คือบ่มีเสียงปืนเลยมีเสียงเงียบกับเสียงนี่แหละนะเสียงการถอนเงี้ยกุกักกุกักอย่นั้นแหละนะกุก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 กับเสียงอันกับเสียงอันเฮื้อนะหยดติก ติงติงติงลายคนพานไปพานมาตกใจเบาโอโหเป็นการถอนหญ้าที่อาใส่คนถอนแทนลดอาเครื่องจักร่านะเพราะว่าปกติในยุคนี้นี่เขาใส้เครื่องจักรกันเบิดแล้วเขาบบใส้แล้วนะยุคคนไปถอนหญ้านะเขาใส้เครื่องจักรตัดหญ้านะแต่ยังมีอยู่อ่าอมเมนกับทางฝั่งเหล่าวยังใส้ทหารพวกนี้นะใส้ เนี่ยนะทอนไปทอนมาอย่าลงทอนเพิร์เดอเนี่ยเดี๋ยวทอนข้ามไปทางสายแดยนนกฟั่งไทยจะยุ่งยากอีกนะทอนแต่อยู่ในเดินนันละพอเดนะอร์นะจะทอนไปไกลนะเดี๋ยวจะมีปัญหาเข้ามาได้นะ <c oughs> <c oughs> ก็แป๊กน,นะเพราะว่าทุกเมื่อนี่เขาใส่รถเครื่องตัดหญ้ากันเบิดแล้วแต่ว่ากัมพูชากับลาวยังใส้คนถอนหญ้าอยู่นะ เออนะแต่ว่าคำพวกนี้จะมีคำบอกว่าอาเป็นชาวผู้ออกแรงงานเขาจะบอกว่าโอ,อ้คนพวกนี้เขามีใจฮักซาตมาแทเขาตัวนะเขาตัวให้ไปถอนหญ้าเพราะว่าเขาไม่อยากเอาเงินไปซื้อลถดตัดหญ้ามาตัดให้เสียเวลาเขาใส่คนแทน <laughs> เขาใส่ทหารแทนภ <laughs> ารกิจนี่โบได้มีภารกิจที่นกักหนาหญ่หลวงเนี่ยนะ คือภารกิจที่ย่านหญ้ามันปิดปกคุมนะอกล้องมุงจรปิดนะก็เลยเอานี่แหละนะเอาทหารไปถอนห่้ายมาเล้วซะนะเพื่อว่าจะมีซัดแปกนะลักลอดเข้าไปในนี่แหละในค่ายทหารสินะนะแต่ที่จริงเนี่ยก็พวกเขากลางเป็นตาอิโตยเนาะ ที่ผู้นำบ่ยอมจุกเงินออกเลยว่าบา่าเอาเงินส่วนกลางเงินออกไปซื้อรถตัดหญ้ามาตัดเน่ <c oughs> ยลืมเดินอ่ะถอนหญ้าเสร็จแล้วฮันเนี่ยอย่าลืมไปถอนอันยูน่อนาอันเฮือนของฮุนเซนในเด้อนะหญ้าจีหกเบิดแล้ว บางครั้งก็นเนาะน่าก,ก็เกินไปเนาะนะทั้งทั้งที่ประเทศก็มีงบอยู่นะแต่กะนะเอานะเป็นเพราะทางฟังเขาเองเนาะตัวใส่คนเก้งนะลอกกันเองเก้งเอากระปะเขาเนะจะได้เป็นเสียงไอ้ฮาสีสันนะเอาไว้เขาเป็นสีสันเนาะแทนที่จะไปฝึกพูดนะไปฝึกแนวใดให้ทหารมันมีความหู้มีความแข็งเก่งนะ แต่กระยานนะย่านทหารพวกนี้มันคนล่มอํานาจก็เลยให้ไปฝึกถอนหญ้าแทนเออนะเข้าทา่าเข้าทา่า <c oughs> อันนี้ต้องตั้งซื่อให้เลยแหละนะนะว่าทหารนักถอนอันนี้ต้องตั้งซื้อให้เลยต้องมีซื้อเนาะทหารนักถอนนะบม่ได้ถอนยังนะถอนหญ้า เป็นนักถอนแบบเต็มตัวนะแต่ว่าไปถอนหญนะ้าถ้าเป็นภาษาลาวเขาเอิ้นะอนหญ้าอย่างก็พวกนีมนมน้มันมักติดอันขากกางเกงค่ะติดไปตามต้นโตรือทรงเสื้อสินสะนะนี่แหละนะเป็นคลิปที่ทหารน,นะทะหารไม่ทางฝั่ง,งกัมพูชาที่เขาเอาไปฝึกนะฝึกเพื่อจะมาสู้รบตบมือกับทางฝั่งไทยนะ ถ้าเอาไปฝึกแบบให้จับถือผ่าหน้าไม้กับญาตน่นะ่านย่านยึดอำนาจนะก็เลยเอาให้ไปฝึกถอนญานนี่แหละนะเสร็จแล้วก็เอาไปสู้รบกับทางฝั่งไทยเสร็ <c oughs> <c oughs> จแล้วเนี่ยนะให้ไปยามตามแนวไายแดนอะนะแป๊ะใหม่นะเอา <c oughs> <c oughs> อย่าลืมเด้อนะถอนเอาแต่บริเวณนั่นพอนะจะุท,อ,ท,ทอนไปไก่ยะุทอนไปฮอดแนวสายแดยนดนนะเจอของดีเขาให้ได้จากน้อยเอาละนักถอนทั้งหลายนะอันนี้นี่ก็เป็นคลิปจากทหารทั้งฟั่งกระเมนเองเนาะทหารกัมพูชาเงื่อซึมเลยนะนะบทเทียนนะตึงๆคลายเครียดนะ เป็นสีสันนะเบิ่งนะประเทศอื่นเขาทหารเขาไหม่ได้เขาไปฝึกนะฝึกอ่าลอดนะ้ำฝึกปีนกำแพงฝึกอ่าใส้ปืนนาใดเนาะฝึกระเบียบวินัยน,นะทหารประเทศนี่เขายังเอาทหารมาฝึกแบบให้ฝึกถอนงาก่อนนะ เขาเปลี่ยนจากฝึกความสามารถปเป็นนักถอนแทนฝึกเป็นนักถอนแทนฝึกเป็นนักถอนแทนพอนยา